I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design.
Yo, my name is D J T Mama Mama F F F. ผมผมดีเจเปมทีวีนะครับก็นะครับวันนี้ผมจะมาสอนสอนไปเลยนะผมมาสอนสามเสียง basic ก็คือ ก็คือมีกระเดื่อง hi-hat แล้วก็ พี เอฟ snare นะครับผม ถ้าผมจำผิดอะไรก็ขอต้องโทษด้วยนะครับเพราะผมฝึกมานานแล้วเหมือนกันครับผมมีผมสอนง่ายสุดก็คือกระเดื่อง พูดว่าปุครับ ปุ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 เราเอาแค่ เอาเอาเอาคำว่าปุออกครับเสร็จแล้วก็ใช้แค่เสียงกระเดื่องใช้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 แค่รูปปากกับลมเป็น ถ้าถ้าผมทำเป็น ตอนน่าจะเบาๆครับก็ฝึกไปเรื่อยๆมันจะทำเป็นให้มันแน่นขึ้น ต่อไปนะครับคือเสียง อืม hi-hat นะครับเป็น เป็นก็คือถ้าเราอะปล่อยลมออกมาพร้อมกับลมปล่อยลมให้มันโดนฟันนะครับเป็น นะครับผม เราจะเอาลิ้นนำมานิดนึงนะเป็น นะครับผม ก็คือเสียง พี เอฟ snare ที่ พี เอฟ snare ก็คือเสียงกระเดื่องกับ hi-hat รวมกันนะครับเป็น คือเราใช้ คือ คือเราใช้กระเดื่องผสมกับ hi-hat ก็เป็นกระเดื่องเป็น ให้เป็น มันเป็น เป็น ก็คือเราแค่ปล่อยกระเดื่องออกมาแต่ว่ามันชนฟันเราเป็น ให้ให้ลงฟันบนถ้าลงฟันบนนะตรงฟันบนตรงเงี้ยตรงฟันบนนะครับเป็น ต่อไปถ้าทำทำไปคือทำให้มันเป็นเพลงนะครับคือแค่ใช้เสียงฮึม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  เอาเอาเป็น เอาเป็นเพลงเอาเป็นเพลงสมูทตี้เดวิดนะครับ สมูทตี้เดวิดกันนะครับเป็น อืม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  ครับผมครับต่อไปครับผมเสียวเสียงแรกมี lip roll lip roll นะครับแล้วก็ throat bass หรือว่า vibration bass ถ้าผมสอนเสียงอะไรก็อย่าลืมบอกนะครับครับครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมขอบคุณมากเลยครับที่ดูกันมา บ๊ายบาย